ฮัลโหล
มื้อนี้สิส่วนไปเซยล่ะ
ว่าสิส่วนไปสอนเขียดตะหน้านี่ล่ะ
พอดีล่ะ พอฉันอยากกินมกเขียด
เดี๋ยวฉันสิไล่บอกกิล่อล่ะกับอีมันยาก่อน
ซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละเดี๋ยวไปหา จุบจุบ
จุบจุบ
ลุย
เป็นโดนแล้วค่อยเป็นกะเทยโดนแล้ว อยากแอบแบวไปหาแซว
สูเทื่อเฮาเลือกเกิดได้เฮาสิเลือกเกิดเป็นหยัง
กูว่ากูอยากเป็นไอติมแท่ง เพราะว่า สมองวิธีการกินของเขา เขาจิกินจั่งใด
กูว่ากูสิเกิดเป็นดอกกุหลาบ โตแทนน้ำความหัก
เฮาสิเป็นเจ้าอาวาสเฮาสิเป็นเจ้าอาวาสให้ได้
รักษาศีลห้าให้ดีก็แล้วกัน
เดี๋ยวเธอล่ะ สิเป็นหยัง
เฮาสิเป็นประยุทธ์
No.
และฉันจะลาออก คนเป็นตาดีใจ สุวาบ่
หากูด้วย